สมัครสมาชิกนิตยสารออโต้คาร์ไทยแลนด์รับฟรีกระติกน้ำออโต้คาร์โทร 025138850 สวัสดีครับคุณผู้ชมครับสัปดาห์นี้นะครับพาคุณผู้ชมมาพบกับกิจกรรมดีๆนะครับที่จัดขึ้นโดย Mitsubishi Motor ประเทศไทยครับวันนี้ทาง Mitsubishi Motor ประเทศไทยก็จัดกิจกรรมที่เรียกว่า Mitsubishi Service Festival ครับเรียกสั้นๆว่า MITFest นั่นเองนะครับเรามาดูซิว่าเรื่องของเทคนิคเคล็ดลับการดูแลรักษารถยนต์ให้ใช้งานได้ดีขายต่อได้ราคาเป็นยังไงนะครับวันนี้ผมมาร่วมกิจกรรมด้วยนะครับในเรื่องของการมาแชร์ประสบการณ์ทั้งในมุมมองของคนที่อยู่ในวงการยานยนต์และคนที่เป็นลูกค้า Mitsubishi ครับโดยจะมีผมกับพี่อ่ำอมรินทร์นิติพลนะครับเราจะมาอธิบายให้ความรู้ให้ข้อมูลให้รายละเอียดร่วมกันนะครับซึ่งต้องบอกว่าวันนี้โอกาสพิเศษนะครับ Mitsubishi Motor ประเทศไทยเขาเปิดบ้านเลยนะครับตอนนี้เรามาอยู่กันที่ศูนย์ฝึกอบรม Mitsubishi Motor ประเทศไทยครับเรียกสั้นๆว่า EA ครับ Education Academy นั่นเองนะครับซึ่งต้องบอกว่าที่เนี่ย เป็นหัวใจสำคัญในการ training ช่างในการให้ความรู้กับบุคลากรเพื่อจะเข้าไปรองรับให้บริการกับลูกค้า Mitsubishi ทั่วประเทศครับและนี่เองนะครับเป็นเหตุผลที่ว่าทำไม Mitsubishi ได้รางวัลธุรกิจยานยนต์ยอดนิยมด้วยความพึงพอใจสูงสุดด้านบริการหลังการขายติดต่อกันถึง2ปีซ้อนนะครับตั้งแต่ปี 2563 มาแล้วนะครับต้องบอกว่าน่าสนใจมากๆนะครับวันนี้แต่ละ station จะมีอะไรแล้วเรามีข้อมูลอะไรมาแชร์กับลูกค้า Mitsubishi บ้างไปติดตามกันเลยครับ
วันนี้เราเปิดบ้านต้อนรับลูกค้า Car Club นะครับไม่ว่าจะเป็น Pajero Sport นะครับ Club นะครับ Outlander PHV แล้วก็ลูกค้าที่ลงทะเบียนผ่านออนไลน์ทุกท่านนะครับ วันนี้กว่า 400 ชีวิตที่ลงทะเบียนมานะครับ เราก็เตรียมกิจกรรมที่เหมาะสมนะครับ สิ่งหนึ่งที่เราอยากจะแบ่งปันให้กับลูกค้าคือเรามีศูนย์บริการที่ดีนะครับ เราเน้นในเรื่องของ การ service ลูกค้านะครับ เรามีศูนย์บริการที่มีคุณภาพนะครับ สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือลูกค้าต้องประทับใจ เราได้รับรางวัล Thailand Quality Award มานะครับ ก็อยากจะเปิดบ้านให้ลูกค้าทุกท่านได้ชมนะครับ ซึ่งในวันนี้นะครับเราก็มีแต่ละ station นะครับที่จะทำให้ลูกค้ารู้สึกตื่นเต้นและมีส่วนร่วมนะครับในเรื่องของ service นะครับ ฝากถึงคุณผู้ชมทางบ้านนะครับ โอกาสหน้าหาก Mitsubishi Motor จัดงานนะครับ เรียนเชิญครับ เราจะทำให้ทุกท่านรู้สึกมีความสุขแล้วก็ตื่นเต้นไปกับเราครับ ขอบคุณครับ
มาในส่วนของความบันเทิงภายในงานนะครับ มีทั้งการจัดแสดงรถยนต์ทรงเคยประทับเมื่อปี 2537 โดยกรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ซึ่งเป็นรถยนต์รุ่น Mitsubishi Cyclone ที่ตื่นตาตื่นใจ นอกจากนี้ก็ยังมีรถแข่งแรลลี่ Mitsubishi Triton Rally Car ที่เตรียมจะลงสนามเอเชียครอสคันทรีแรลลี่โดยขับจากประเทศไทยไปถึงกัมพูชา สำหรับแฟนรถยนต์ที่ชื่นชอบความตื่นเต้นท้าทายก็เตรียมไปพิสูจน์ความแกร่งของรถ Mitsubishi Triton บนการแข่งขันทางฝุ่นกันได้ นอกจากนี้ยังได้เปิดโลกเทคโนโลยี Dendo Drive House ซึ่งเป็นระบบการบริหารพลังงานไฟฟ้าสำหรับบ้าน โดยรถยนต์ Mitsubishi Outlander PHEV มีการนำเอาไฟฟ้าที่สร้างจากระบบโซล่ามาเก็บในแบตเตอรี่ของรถยนต์ เพื่อเป็นแหล่งพลังงานสำรองให้กับบ้านเมื่อยามจำเป็น สุดท้ายมีมุมสนุกๆสำหรับกิจกรรมไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ DIY ศิลปะ และตรวจดวงชะตาสไตล์ฮิปสเตอร์ เสริมดวงกับวอลเปเปอร์กันด้วยครับ
ก็ประทับใจค่ะก็คือ เนื่องจากตอนนั้นที่ซื้อมาค่ะก็คือมีรายการในการแบบว่าดูแลต่อเนื่องว่าถ้ายังไม่ถึงกิโลเมตรหรืออะไรก็คือทางศูนย์บริการคือดูแลจัดการค่าใช้จ่ายอะไรทั้งหมดให้เวลาเราเอารถเข้าเช็คอะค่ะก็จากที่ใช้มานะคะปีกว่าๆค่ะก็คือรถเนี่ยค่ะก็คือไม่มีปัญหาอะไรเลยซึ่งเวลาถ้ามีอะไรถึงระยะตรวจเช็คเราก็เอาเข้าไปให้เขาเช็คให้แล้วเราก็เอากลับมา แล้วก็ในระบบการขับเคลื่อนอะไรก็ค่อนข้างมั่นใจทั้งที่มันเป็นระบบผสมกัน2ระบบนะคะไฟฟ้ากับน้ำมันแต่การออกตัวอะไรก็คือแรงใช้ได้มั่นใจค่ะ
งานนี้เป็นความประทับใจแรกที่ว่าผมไม่เคยเห็นหลังบ้านเนาะของว่า Mitsubishi บริการอะไรให้ลูกค้าเราไม่เคยเห็น งานนี้เป็นงานที่ได้เห็นได้รู้ว่า Mitsubishi มีเทคโนโลยีที่ดี เพราะผมเชื่อว่าถ้าวันนี้ศูนย์บริการยังไม่มีเทคโนโลยีที่ดี และเราขายรถที่มีเทคโนโลยีมันไม่ตอบโจทย์คนซื้ออยู่แล้วครับ งานนี้ได้เป็นงานเห็นผมชอบนะ เรื่องของการ training ที่มีการ remote training ได้ อันนี้เป็นสิ่งที่ผมประทับใจเทคโนโลยีของมิตซูจริงๆ Mitsubishi มีจุดแข็งอยู่ที่ Product อยู่แล้ว เพียงแต่ว่าความอาจจะมีคำถามเกี่ยวกับศูนย์บริการ ผมว่าวันนี้ Mitsubishi พยายามที่จะบอกทุกคนว่าเราก้าวมาไกลมากๆ ในการให้บริการกับลูกค้า แล้วผมเชื่อว่า Mitsubishi พยายามเปิดใจลูกค้าที่ยังไม่เคยขับ Mitsubishi มาก่อนนะครับผมเชื่อว่าถ้าทุกคนได้มีโอกาสมา test ได้มาลองในเรื่องของคุณภาพรถ แล้วก็มาตรฐานบริการของศูนย์ ผมว่ามีความประทับใจกลับไปแน่นอนครับ
เป็นไงครับ ผมบอกแล้วว่ากิจกรรมดีๆ แบบนี้นะครับ โอกาสพิเศษแบบนี้ไม่ได้มีกันบ่อยๆนะครับ เนี่ยเป็นสิทธิพิเศษ เป็นโอกาสพิเศษสำหรับลูกค้า Mitsubishi เท่านั้นเลยนะครับ ได้มาเห็นถึงด้านหลังกันว่า กว่าที่จะผลิตบุคลากรออกไปดูแลรถ Mitsubishi ของลูกค้าทั่วประเทศแต่ละคัน ต้องผ่านการฝึกอบรมยังไงบ้าง ที่สำคัญเลยได้รับการสนับสนุนได้รับการ support อย่างดีจาก Mitsubishi Motor ประเทศไทยครับ เพราะฉะนั้นลูกค้า Mitsubishi ทุกคนมั่นใจได้ครับว่ารถ Mitsubishi ทุกคันจะได้รับการดูแลอย่างดีนะครับ ไว้โอกาสหน้าครับ จะไปมีกิจกรรมดีๆที่ไหนยังไงอีกก็ไว้ติดตามกันส่วนเรื่องของ Mitsubishi Festival นะครับหรือว่า Mid Fest โอกาสหน้าจะได้เจอกันอีกแน่นอนครับ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ Isuzu จัดปาร์ตี้ฉลอง 12 ปีแห่งความสำเร็จของ Isuzu X Series Lifestyle Pickup ในงาน New Isuzu X Series มัน Mid My Party ความมันสไตล์ Infinite X Life ผ่านกิจกรรมและการตกแต่งรถที่ผสมผสานทั้งแสงสีเสียง โดยให้ผู้เข้าร่วมงานสัมผัสถึงประสบการณ์ความมันตั้งแต่ก้าวแรกที่เข้ามาในงาน ฉีกทุกกฎของการใช้ชีวิตเดิมๆ โลดแล่นไปกับอารมณ์ sport racing โดยวางราคาจำหน่าย 733,000 บาท ไปจนถึง 999,000 บาทครับ